โลโลอ่ะน้ำปลาครับน้ำปลาเรื่องการปั่นปลาสามขวดยี่สิบบาท
หนึ่งสองสาม
โล
กราบนมัสการอาจารย์
หนึ่งสองสามสี่
และสวัสดีคุณครูทุกท่าน และสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ผมชื่อเด็กชายปรมิตรลิปิ
และเด็กชายศิริวิทย์เสนเพ็ง
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการแซนโดนตา ประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษชาวไทยเขมร เป็นประเพณีสำคัญและปฏิบัติตนสืบทอดมานานนับพันปี ชาวเขมร ชาวไทยเขมรพื้นเมืองสุรินทร์เป็นประเพณีบูชาดวงวิญญาณบรรพบุรุษ โดยประกอบพิธีการขึ้นแรม สิบสี่ ค่ำเดือนสิบ โดยกิจกรรมจะมีสองลักษณะคือพิธีเช่นไหว้จูนโดนตา สอง การทำบุญที่จัดเพื่ออุทิศให้บรรพบุรุษค่ะ สอง คุณค่าของประเพณีโดนตาบูชาบรรพบุรุษ สองจุดหนึ่ง คุณค่าด้าน คุณค่าด้านคำสอน สองจุดสอง คุณค่าด้านการปฏิบัติตนจิตและพฤติกรรม สองจุดสาม คุณค่าด้านวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น สองจุดสี่ คุณค่าด้านการศึกษาสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม
พิธีกรรมแซนโดนตาเป็นการเซ่นไหว้บูชาบรรพบุรุษ ก็จะมีอาหารเสื้อผ้าน้ำและดอกไม้ธูปเทียน มีกระบวนการเซ่นไหว้ตามแบบวิถีชาวไทยเชื้อสายเขมร สำหรับประเพณีแซนโดนตาและคำสอนทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ความกตัญญูกตเวทีคือ รู้คุณแล้วตอบแทน รู้บุญคุณแล้วตอบแทน การบูชาคือบูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ความสามัคคีคือสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวหมู่คณะ สี่ทานคือการให้และการสละ การสละสิ่งของบูชาและทำบุญ ห้าปิยคุณคือทำตนให้น่ารักและเป็นที่รักขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงนะคะ ขอเชิญกลุ่มที่สี่ค่ะ ใครแสดงที่จะเป็นพ่อแม่นะคะ แล้วก็ลูกซึ่งกลุ่มที่สี่ของเราก็จะมีการแสดงเป็นสองลักษณะก็คือครอบครัวที่มีความกตัญญูและครอบครัวที่มีความอกตัญญูนะคะ ตลอดจนถึงก็จะเป็นกระบวนการเซ่นไหว้นะคะ บูชาบรรพบุรุษนะคะ ที่มีการสืบเนื่องกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวค่ะ ให้แสดงความกตัญญูก่อนนะ อ่า ความกตัญญูไหนคุณพ่อคะ อ่ะ น้องจ๋าหลบหลบทางนี้ก่อนลูกหลบหลบทางนี้ก่อนจ้าอุ้ยเด็กเขาอยากจะแสดงมากเลย ลูกของดิฉันวิ่งมาสามสี่รอบคุณครูเมื่อไหร่จะได้แสดงคนว่าโอ้ยเราจะแมนคักแท้อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีความกตัญญูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านดงมันกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเขาเหล่านั้นมีความกตัญญูต่อบุพการีอย่างมากเขาจะไปป้อนข้าวคุณพ่อคุณแม่ทุกวันคุณพ่อคุณแม่ก็รับประทานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ดูแลปรนนิบัติรับใช้นวดคุณพ่อ นวดคุณแม่เช้าเย็นกรณีนี้เป็นครอบครัวที่มีความกตัญญูรู้คุณหลังจากบุคคลนี้ได้ตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์แต่กลับมีอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวอารักขโมย เขาเป็นคนอกตัญญูอย่างมากเขาเป็นคนที่ชอบในการเตะพ่อ ปั้งปั้งหลังแหวนใส่แม่ปั้งปั้งเพื่อที่จะกระชากให้ได้เงินมาไปเสพยาเสพติดการขอเงินค่ะ
เอาก่อนมาเอาก่อนมาให้กูแกะเร็วๆเอามาให้หมด
หลังแหวนค่ะหลังแหวนด้วยหลังแหวนด้วย เขาตบตีพ่อแม่ทุกทุกวันหลังจากนั้นเมื่อเขาได้เงินไปแล้วเขาได้เดินทางออกจากบ้านของเขาถูกรถสิบล้อเอาเดินมาถูกรถสิบล้อชนตายระหว่างทางเดี๋ยวก่อนรถยังไม่รถยังไม่มาเลยนะคะเดินมาแล้วนะคะแล้วก็รถสิบล้อกำลังวิ่งมานะคะก็ชนปึ้ง ตายคาที่หลังจากนั้นเวียนเกิดเวียนตายเป็นพันเป็นหมื่นปีกลับมาในยุคปัจจุบันนี้มีประเพณีนิยมในการบูชาบรรพบุรุษอ้าวค่ะ เชิญเครื่องเส้นอ่ะ หมอผีเชิญเครื่องเส้นมาอยู่กลางตรงนี้ค่ะ เอาเร็วๆในกลุ่มที่สี่ออกมาค่ะ มา ไหนกลุ่มที่สี่ลุกขึ้นค่ะออกมาเลยค่ะ อันนี้ภายในประมาณหนึ่งชั่วโมงเด็กวิ่งหาของนะคะเพื่อที่จะมาเส้นเอาค่ะ มามาล้อมค่ะมาล้อมมาล้อมมาล้อมค่ะ ไหนกลุ่มสี่ อ่า ประเพณีของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะมีการเส้นสวงบูชาบรรพบุรุษแล้วก็พูดผีปีศาจนะคะ อ่าเขาก็จะมีการตั้งวงนะคะ ตลอดจนถึงก็จะมีการเชิญชวนบรรดาเครือญาติของตนเองมาทีนี้ตระกูลนี้ก็ลูกเยอะเนาะหลานแยะเอากันนะก็เลยออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะเชิญให้ผู้นำชุมชนในการจุดธูปเทียน เพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณ กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็ได้ประนมมือ ยายประนมมือ อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิทยาดาบุญมีนะคะ ตอนนี้เราจะได้เซ่นไหว้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตังตังตังไม่เอาไม่เอา
อย่าเล่น อย่า
หนึ่งสองสามตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการเซ่นบรรพบุรุษนะคะ โดยครูธมนะคะ จะเป็นผู้เชิญดวงวิญญาณให้มารับเครื่องเซ่นนะคะ เชิญครูธม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยโดนตา
โมเว้ยโดนตา
มอตาขโมยใหญ่
ขโมยตาขโมยใย
บายมอพอตึก
โมสีบายโมเพาะตึก
เอ้ยโดนตา
โมเว้ยโดนตา หลังจากนั้นก็มีการรดน้ำนะคะเอาหมอผีลูกอ่าเปิดน้ำนะคะ เราก็จะมีการเซ่นไหว้เราก็จะพูดโมเวยโดนตาสามครั้งหลังจากนั้นก็จะมีอาระโกสนะคะ ที่เป็นบรรพบุรุษที่ตายไปก่อนเป็นพันๆปีแล้วอดอยากหิวโหยมาทั้งสี่ทิศเพื่อที่จะมารับเครื่องเซ่นไหว้ผีจ๋าสี่ทิศนะลูกฝั่งทางนี้ยังไม่มีผีเลยนะคะทางนี้มีผีหรือยังนะคะ หลังจากนั้นดวงวิญญาณก็เริ่มมานะคะ เริ่มมานะคะอ้าว มาเว้ยโดนตา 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 หลังจากนั้นภูตผีก็ได้เข้ามา มีความหิวโหยอดโซเหลือเกิน เพราะบุญไม่เคยสร้าง เขาเหล่านั้นก็มากินเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ต่างๆ นานามากมาย อันบรรพชนหรือลูกหลานได้จัดเครื่องเซ่นไหว้ให้เขาเหล่านั้นมากินมาอยู่นะคะ นี่จึงถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณและเซ่นสรวงบรรพบุรุษภูตผีปีศาจนั่นเอง จบการแสดงทุกคนลุกขึ้นหันหน้าไปหาเพื่อนๆค่ะ สวัสดีเพื่อนพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จบลงนะคะ ประเพณีโดนตากับคำสอนนะคะ ทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าแต่เรื่องของความกตัญญูนะคะ รู้คุณนั่นเองนะคะ